Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะมากับรถเข้าใหม่ที่เข้ามากี่คันก็ไม่เคยพอค่ะ กับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมคันนี้เลย BENZ C250 Coupe AMG Dynamic คันนี้เป็นโฉมปี 2018 จดทะเบียน 2019 กับราคาสุดคุ้มวันนี้ 1,369,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ตัวกระจังหน้า Diamond Grille พร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคัน ไฟหน้าของเขา LED Intelligent Light System ค่ะ ซึ่งมี Daytime Running Light ให้ครบหมดเลยค่ะสำหรับตัวล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนั่นเองนะคะ เราก็ได้เป็นตัวลาย Multi Spoke ค่ะ ด้านข้างเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับความสปอร์ตที่ได้กระจกไร้ขอบ frameless แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ระบบตัวกุญแจ Keyless Go นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปรับชมด้านในของเขากันเลยสำหรับภายในพร้อมกับเบาะ AMG Package แล้วก็ได้เป็นเบาะแดงแบบนี้เลย ภายนอกขาวภายในแดงลงตัวมากๆ เบาะของเขาสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Memory Seat 3 ตำแหน่ง ในส่วนของพวงมาลัย AMG 3 ก้านท้ายตัดนะคะ ก็จะหุ้มด้วยหนังแบบนี้เลย พร้อมกับเกียร์ Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยเกียร์คอ 9 Speed ด้วยนะคะสำหรับตัวหน้าจอกลางก็มีมาให้ค่ะ คอนโซลเขาเนี่ยโดดเด่นด้วย Kevlar fiber แบบนี้เลยนะคะ เป็น Kevlar สีดำสำหรับตัว clutch pad เนี่ยเขาก็มีมาให้พร้อมกับจอยนะคะ ควบคุมหน้าจอนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่กันบ้างค่ะ คันนี้มีมาให้ถึง 5 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Comfort โหมด Sport โหมด Sport Plus แล้วก็โหมด Individual Mode นั่นเองค่ะ เลือกขับขี่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ และด้านหลังของเขาคันนี้เขาเป็นรถสปอร์ต 4 ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนั่งได้จริงค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ไม่ได้อึดอัดมากค่ะ เพราะว่าด้านบนของเขายังมาพร้อมกับตัวหลังคาซันรูฟทำให้รถเนี่ยดูปลอดโปร่งดูโล่งไม่อึดอัดนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้า สวยสปอร์ตภายในแดง คันนี้ลงตัวมาก ๆ เลย เป็นรถรุ่นนิยมรุ่นขายดีมาก ๆสำหรับ BENZ C250 ใครที่ชอบใครที่สนใจจัดได้เลยค่ะ ราคา 1,369,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับด้านหลังดีไซน์สปอร์ตท้ายรถเนี่ยดูเท่ดูเซ็กซี่มาก ๆ เลย ไฟท้าย LED มาให้ค่ะ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยสามารถสั่งเปิดปิดแบบจากกุญแจรถนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบ Hand Free Access ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับภายในก็คือกว้างมาก ๆ เลยค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ เพราะว่าเขามีพื้นที่ยาวไปถึงด้านในเลย เบาะก็สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้เบนซิน4สูบซึ่งคันนี้เป็นรุ่นพิเศษมาก ๆ เลย เป็นรุ่นก่อนจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 1.5 EcoBoost นั่นเอง คันนี้เขาได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ พร้อมกับแรงม้าสูงถึง 211 แรงม้าเลยค่ะ ที่สำคัญเรายังแถมตัว warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลให้อีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้มีในสต็อกเพียงแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ขายดีจริง ๆ สนใจโทรเข้ามาได้เลย 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สุขเต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์